พอดีกับเพื่อนตอนนี้ว่างงานกันด้วยใช่ไหมคะก็เลยแบบมาหุ้นส่วนกันนะคะก็เลยมาเปิดเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีอาหาร
ครับ ครับ อะฮะ อ๋อ อ๋อแล้วทำไมคิดสไตล์แบบนี้หรือว่ายังไง
ชอบไปเที่ยวชอบดอกไม้แล้วก็แบบอยากให้คนมีมุมถ่ายรูปเยอะๆนะคะแบบมาทานอาหารแล้วก็สามารถถ่ายรูปไปได้ด้วยนะคะก็เลยจะเป็นดอกไม้นิดนึงก็จะมีมุมดอกไม้
ครับ
เล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปนะคะ อาหารที่นี่นะคะก็จะมีเป็นพวกทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารเป็นพวกสเต็กพิซซ่าอาหารไทยก็จะมีเป็นข้าวผัดสับปะรดนะคะที่แนะนำแล้วก็มีผัดไทยกุ้งสดแล้วก็มีเมนูยำ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ด้วยนะคะก็จะมียำแซลมอนยำหมูยอไข่แดงนะคะเราก็จะมีหลากหลายอาหารจานเดียวเราก็มีนะคะเป็นแบบ
อือฮึ
ข้าวไข่ข้นคอหมูย่างพริกเกลือไข่ข้นคอหมูย่างพริกไทยดำเงี้ยนะคะ
อืม เครื่องดื่มเห็นมีเครื่องดื่มอะไรที่นั่น
เครื่องดื่มที่แนะนำนะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มโดยทั่วไปก็จะเป็นกาแฟหลักๆทั่วไปใช่ไหมคะแล้วก็เราจะมีคิดสูตรของทางร้านเองก็จะเป็นเครื่องดื่มที่แบบ
อืม
ให้ความสดชื่นนิดนึงนะคะก็จะเป็นพวก blossom Glory Rose blossom เนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบ
อือฮึอือฮึ
ให้พอดื่มไปแล้วก็ให้ความรู้สึกสดชื่นนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกชาไทยชาเขียวซึ่งตอนนี้เราทำเป็น ชาไทยมีน้องหมีชาเขียวมีน้องหมีช็อกโกแลตน้องหมีนะคะ
อืมอืม
ที่จะแนะนำลูกค้า อาหารเราเริ่มต้นที่60 บาทนะคะถ้าเป็นอาหารจานเดียวแล้วก็ถึง
อือฮึ อืม
ไม่ถึง200ซึ่งเราก็จะเน้นในราคาที่ไม่แพงมากไปนะคะ
อืม
ใช่เครื่องดื่มก็เริ่มที่150 บาทเย็น60 บาทค่ะคือร้านเราจะอยู่ที่สุขุมวิทซอย9นะคะตรงข้ามถ้ามาจาก
อืม
pattaya ให้ ยูเทิร์นตรงวัดจิตภาวันนะคะก็จะเจอปั๊มปตท.เลยปั๊มปตท.มานิดนึงก็จะเจอสุขุมวิทซอย9ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงเข้ามานิดนึงก็เลี้ยวซ้ายค่ะจะมีป้ายบอกทางหน้า
อืม อืม
ปากซอยเลยนะคะ blossom Glory นะคะทาง Facebook หรือ search ถ้าหาร้านไม่เจอใช่ไหมคะ search พิมพ์คำว่า
อืม
blossom Glory ใน Google Map ได้เลยค่ะก็จะพามาถึงร้านค่ะก็เลยอยากแบบให้ลองมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วลองลิ้มรสอาหารนะคะ
อืม